อีกเรื่องหนึ่งที่รอรัฐบาลช่วยพิจารณาใหม่ค่ะเป็นเรื่องของสถานการณ์การก่อสร้างโครงการกำแพงกั้นคลื่นริมชายหาดหูในบ้านเรา
ค่ะ
เยอะเลยนะคะริมชายหาดฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะคะจุดหนึ่งที่ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวค่ะคุณธีรเดชคุณวันวิสา
ครับ
ที่สงขลาอีกแล้วมีการรายงานความเคลื่อนไหวที่หาดมหาราชอำเภอสทิงพระที่จังหวัดสงขลาค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะมีการรายงานมาล่าสุดนะคะคุณผู้ชมจากคุณอภิศักดิ์ทัศนีค่ะเขาปักหมุดรายงานว่าชาวสทิงพระเนี่ยเขามารวมตัวกันที่ชายหาดมหาราชจัดกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์นะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นเดินเลียบชายหาดแล้วก็มีการชูป้ายอ่านแถลงการด้วยนะคะขอให้กรมโยธาธิการค่ะยกเลิกโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมทะเลเพราะกังวลนะคะว่าจะส่งผลกระทบกับหาดคาบสมุทรสทิงพระทั้งระบบนะคะ
ข้อเสนอรอบนี้นะคะเขาเสนอให้มีการฟื้นฟูสภาพชายหาดให้กลับมาเหมือนเดิมด้วยนะคะลองดูพิกัดกันหน่อยค่ะเพราะว่าพอพูดคำว่าหาดมหาราชหลายคนก็ยังนึกไม่ออกว่าอยู่ตรงไหนแต่ย้อนไปในที่ใกล้ๆที่เราเคยรายงานนะคะหมุดด้านล่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือพื้นที่ชายหาดม่วงงามที่จังหวัดสงขลาจุดนี้เรารายงานกันบ่อยว่ามีการก่อสร้างโครงการกำแพงกั้นคลื่นก่อสร้างไปก่อนแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้หยุดโครงการไว้ก่อนถอนปั้นจันมาก่อนหลังชาวบ้านมีการเคลื่อนไหวจากหาดม่วงงามตรงนี้สงขลาเหมือนกันค่ะเดินทางขึ้นไปด้านบนนะคะคุณผู้ชมหาดที่อยู่ด้านบนวงกลมสีส้มนี่คือพื้นที่หาดมหาราชที่เรากำลังพูดถึงที่หาดมหาราชก็มีโครงการก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งริมทะเลเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าจะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ชายหาดเฟสที่สองระยะทางของหาดมหาราชที่จะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง เมตรค่ะลักษณะจะเป็นกำแพงกั้นคลื่นแบบขั้นบันไดเหมือนกับที่ม่วงงามเลยทีนี้จากภาพถ้าคุณผู้ชมดูใน location ตรงนี้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Seaside จะเห็นว่าหาดมหาราชซึ่งก็ยาวไปถึงหาดม่วงงามเป็นหาดที่ตรงยาวและมีหาดทรายขาวนะคะจุดนี้คุณผู้ชมคะตามรายงานเขาบอกน้ำไม่ลึกมากและเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของผู้คนในชุมชนเพราะใกล้กันก็มีชุมชนที่สำคัญเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะคะการกัดเซาะชายฝั่งที่เกิดขึ้นคนในชุมชนเขาบอกว่ามันเป็นไปตามฤดูกาลและมันฟื้นตัวเองได้ตามธรรมชาติลองฟังเสียงคนในพื้นที่ค่ะ
ตลอด แนวตรงตาตรงนี้นะครับตั้งแต่ หมองามมาทางละโนด ตรงนี้นะครับทางอำเภอถึงปลาพูดถึงอำเภอถึงปลานะครับ หาดใจทรายจะช่วยห้ามเลยก็จะตรงนะครับ มันมีผลกระทบอยู่บ้างในช่วงหน้ามรสุม เวลาฝนตกหนักนะครับมันจะเป็นไส้น้ำไส้วานะครับเขาเรียกว่าไส้วานะครับน้ำฝนจะไหลลงมาแต่ไม่ใช่ว่าไหลช่วงสามเดือนตลอดไปนะครับมันจะไหลช่วงระยะเสี่ยวันเจ็ดแปดวันช่วงที่มีฝนตกครับ ตรงนี้ผมว่าไม่จำเป็นต้องทำแนวกันคลื่นเพราะเรามาแก้ปัญหาตรงนี้ติดปากทางวาได้นะครับ
เพราะว่าตามธรรมชาติตรงนี้มันไม่เคยสอลิงเลยซึ่งมาทำให้กีดขวางต่อไปถ้ามีสิ่งกีดขวางมันก็ทำลายชายหาดตามธรรมชาติของมันแต่ว่าเราไปสร้างสิ่งกีดขวางง่ายนี่ มันจะทำลายทันทีเลยแต่ถ้าเราปล่อยมันคือลุงวันนี้มันกัดเพราะว่าลุงเจ้ากันก็คือมันต้มตามธรรมชาติของมันแล้วครับ
ซึ่งกรณีของหาดมหาราชนะคะ ชาวบ้านมีข้อเสนอการจัดการชายหาดพื้นที่สาธารณะที่ทุกคนสามารถที่จะร่วมใช้ประโยชน์กันได้
ค่ะ
แล้วก็มองว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้โครงสร้างแข็งอย่างเดียวค่ะ
บรรชายหาดบริเวณนี้ชายหาดทั้งแถบของคาบสมุทรสทิงพระเนี่ยมันได้ไม่ได้มีการกัดเซาะรุนแรงจนถึงขั้นต้องสร้างกำแพงกั้นคลื่นขนาดใหญ่แบบนี้มันมีวิธีแก้ไขอีกมากมายที่ทำได้ แล้วก็ทำได้ หลายวิธี เราอยากได้หาดแบบนี้หาดที่ชาวบ้านชาวประมงสามารถเข็นเรือขึ้นได้ มรสุมคลื่นขึ้นมาแล้วก็พอช่วงหมดมรสุมมันก็ปรับแต่งจนหาดกว้างขวางคือหาดแถบนี้ทั้งหมดอ่ะถามคนที่อยู่หาดจริงๆนะ เวลาช่วงปกติอ่ะมันคือคือสนามฟุตบอลมันเล่นฟุตบอลได้เล่นวอลเลย์บอลได้แล้วมันจะกัดเซาะยังไงเราอยู่มาสี่สิบห้าสิบปีหกสิบปีก็เป็นแบบเนี้ย เนี่ยคือคือธรรมชาติของที่นี่มันไม่ได้กัดเซาะถ้ามันกัดเซาะมันต้องเหลือสิบเมตรยี่สิบเมตรถูกไหมอันนี้มันก็เหลือสี่ห้าสิบเมตรเหมือนเดิม
เราอยากได้แต่ลี่ได้มีหาดที่ช่วยห้ามตอนนี้นะครับประเทศไทยเขาต้องการให้คนมาเที่ยวให้คนมาเล่ชายหาดไม่ใช่มาเล่เนี่ยกันปูนนะครับรัฐ ทางหน่วยงานของโยธาเขานะครับ เขาคิดว่าพอแนวกันคลื่นแล้วนะครับจะมีท่องเที่ยวที่ช่วยห้ามแต่ห้าลูไม่ว่านะครับแนวกันคลื่นกันเลว หาดทรายที่มันมีอยู่ที่เรามีอยู่ทุกวันที่เรามองเห็นทุกวันนะครับปีหน้าบางทีมันไม่กระทบห้าปีหกปีบางทีกระทบพอกระทบแล้วมันจะเป็นแนวน้ำแนวคลื่นทั้งหมดครับแล้วก็คลื่นสัตว์ ตรงนั้นนะครับ สัตว์บริเวณแนวกันคลื่นแล้วครับฝนจะตกตลอดเมื่อนะฝนตกตลอดครับ เราพบได้ถือว่าได้เราพบได้ที่ บ่อโรนี่เราเห็นชัดเจนว่าไม่มีประโยชน์เลยเลยนะครับ
คนในพื้นที่พยายามต่อสู้แล้วไม่ได้เพิ่งจะลุกขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะคะจริงๆถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมาชาวบ้านหาดสทิงพระเองเขาไปยื่นหนังสือคัดค้านโครงการนี้หลากหลายหน่วยงานด้วยกันยื่นให้กับทางกรมเจ้าท่ากรมโยธาธิการและผังเมืองกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งยื่นให้กับทางกรรมาธิการการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยื่นให้กับกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนยื่นไปหลายฉบับหลายหน่วยงานแต่ดูเหมือนว่ายังไม่มีความคืบหน้ากลับมาเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะบอกว่าพยายามสุดๆแล้วก็คงไม่ผิดนะนะคะคุณผู้ชมแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นที่หาดมหาราชที่ม่วงงามที่เคยรายงานไปที่สงขลาเนี่ยนะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะสองจุดนี้เท่านั้นนะคะอยากจะให้คุณผู้ชมได้ชมภาพจุดที่มีการปักหมุดรายงานกำแพงกั้นคลื่นมีอยู่หลายจุดจริงๆทั้งอ่าวไทยทั้งอันดามันมีอยู่เหมือนกันแต่ว่าอ่าวไทยจะเยอะหน่อยนะคะลองดูภาพนี้ค่ะเป็นข้อมูลจากเพจ
ค่ะ
Beach for Life ที่ร่วมกับ Seaside ด้วยนะคะจัดทำแคมเปญ Citizen Watch ค่ะเนี่ยค่ะก็มีการปักหมุดรายงานเข้ามาในซีไซด์ด้วยนะคะเขาจับตากำแพงกั้นคลื่นคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมคะว่าในแถบชายหาดเนี่ยนะคะแถบริมทะเลจะมีหมุดเต็มไปหมดเลยนะคะทั้งหมดนี้เป็นโครงการกำแพงกั้นคลื่นริมทะเลทั้งหมดเลยนะคะ ลองสุ่มๆดูหน่อยไหมคะ เพราะว่าลักษณะแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ถ้าดูลักษณะแต่ละที่บางจุดก็จะเป็นลักษณะโครงสร้างแข็งที่เป็นขั้นบันไดอย่างแบบนี้ค่ะ จุดนี้ก็จะเป็นขั้นบันไดปักหมุดมาจากกำแพงกั้นคลื่นชายหาดชะอำใต้นะคะ แต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่เราอาจจะไม่ค่อยเห็นภาพสักเท่าไหร่บริเวณนี้ค่ะคุณผู้ชม รายงานจากกำแพงกั้นคลื่นแบบตุ๊กตาญี่ปุ่น
ค่ะ
ชายหาดปากบาราจังหวัดสตูลนี่ภาพล่าสุดถ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อ่ะนะคะเนี่ยค่ะจะมีหลายลักษณะเลยค่ะที่มีการสร้างกำแพงกั้นคลื่นมีทั้งแบบหินที่เอาไปกองกองรวมกันหรือว่าบางแบบก็เนี่ยที่บอกรายงานไปเป็นแบบตุ๊กตาบ้างเป็นแบบขั้นบันไดบ้างแต่ว่าทั้งหมดเป็นโครงสร้างแข็งที่คลื่นมาปะทะได้โดยตรงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันอาจจะหยุด ไม่ให้ตรงนั้นเนี่ยมีคลื่นประทะได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพื้นที่ใกล้ๆหรือพื้นที่ที่ห่างออกไปมันเกิดโอกาสในการที่จะกัดเซาะกัดเซาะพื้นที่อื่นๆเพิ่มเติมซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่เป็นไปตามธรรมชาตินะคะ
อืมค่ะ ก็มีการรวบรวมข้อมูลเหมือนกันนะคะ คุณผู้ชม ข้อมูลจาก Beach for Life ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากที่มีการยกเลิกการทำ อี ไอ เอ ในโครงการกำแพงกั้นคลื่น พบนะคะว่ามี เจ็ดสิบสี่ โครงการ คุณผู้ชมสามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ ว่าเป็นจุดไหนกันบ้าง ใกล้บ้านคุณผู้ชมหรือเปล่านะคะที่
อ่า
ดับเบิลยู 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 ดอท ซีไซต์รีพอร์ต ดอท คอม ค่ะ
ค่ะซึ่งพอคุณผู้ชมเข้าไปในเว็บไซต์ของ Seaside หรือว่าคลิกหาในแอปพลิเคชันเนี่ยนะคะลองมองแถบด้านบนจะมีคำว่าแคมเปญอื่นๆเพราะว่าจริงๆ
ค่ะ
Seaside มีหลายข้อมูลมากพอเจอคำว่าแคมเปญอื่นๆคลิกเข้าไปเลย
อืม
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 แล้วหาคำว่ากำแพงกั้นคลื่นตรงตัวเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วจะเจอรายละเอียดอย่างที่ดิฉันเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้ลองไปศึกษากันดูว่าแต่ละโครงการอยู่ตรงไหนแล้วงบประมาณเท่าไหร่บ้างไม่น้อยนะคะ
อ๋อ
อืม ค่ะ
ฮะอ่ะ